ดีครับพี่ตู้ยังไงครับ ผลการตรวจถ้าขึ้นกี่ขีดหรือว่ายังไงครับ
อ่า
อธิบายให้ฟังหน่อยครับพี่
นี่ครับสองขีดนะครับกำลังขึ้นสองขีดนะครับ
อ๋อ
สองขีดนี้ถือว่าผ่านนะครับ
อ๋อถือว่าผ่านใช่ไหมครับ
ครับ ถ้าว่าถ้าถ้าขีดเดียวไม่ผ่านครับ
ถ้าขีดเดียวยังพบสารกระตุ้นอยู่เนาะ
ไม่ผ่านนะครับ
อ๋อ
ตอนนี้เรากำลังไล่ดูนะครับ เอ่อตัวนี้สองขีดผ่านนะครับ
สองขีดผ่านนะครับ ตัวแรก
นี่ครับ เห็นไหมสองขีดอย่างนี้ครับ
อืม ชัดเจนเลยนะครับสองขีด
ครับสองขีดหนึ่งสองสามผ่าน อันนี้ผ่านไหมสี่ผ่านห้าผ่าน
ห้าตัวผ่านนะครับ
หกหกผ่านเจ็ดผ่าน
เจ็ดตัวผ่าน
แปดผ่าน เก้าผ่านอ้าวตัวนี้ครับยังลุ้นอยู่นะครับยังจางๆอยู่
รอลุ้นรอลุ้นครับ ก็น่าจะผ่านเหมือนกันนะครับ
ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่
เปล่านี้เปล่านี้วะ
ตอนนี้นายสนามกำลังตรวจสารกระตุ้นของนกที่ติดรางวัลนะครับ
อ่าผ่านหมดทุกตัวครับ ครับผ่านครับผ่านครับ
ผ่านทุกตัวนะครับ ยินดีกับนกทุกตัวที่ได้รับรางวัลนะครับ รายการแรกรายการแข่งสียกแปดดอกสายธรรมชาตินะครับ
ผู้ใดโทรศัพท์นี่ ปรากฏว่า